แต่ต้องร้องเปิดประกาศด้วยนะต้องให้เปิดประกาศด้วยว่าเป็นการ
เขาถ่าเลย
ยังเลยต้อง มีใครต้องรับไหม
อยู่ที่ประกาศ
อืม
ในขั้นตอนตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
อ่าคือ ขั้นตอนนี้คือครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดก่อน
ครับ
พออบจอยู่นะครับ
ครับผม
ผมลงรับให้แล้วก็
ก่อนว่า ตัดสินเป็นยังไงครับ
อื
ระหว่างบน
มให้เขา ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ต้องไปห้องโน้น
คือกรณีนี้เป็นเรื่องการร้องร้องเป็นการแจ้งข้อมูล เพราะว่าในระเบียบเนี่ยมันอยู่ในระหว่างตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งทางผอ กกตอบจเนี่ยสามารถ จะ ดำเนินการเนี่ยภายในเจ็ดวันก็คือวันที่ สิบสามเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่เขาประกาศรายชื่อ เดี๋ยวทางทางผมเนี่ยก็จะต้องรีบทำหนังสือส่งให้อบจนะ คิดว่าส่งวันนี้แน่นอนครับ
คือ มาให้ทางคณะกรรมการ การเลือกตั้งจังหวัดพะเยาครับ ตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัคร หมายเลขหนึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาครับ
โอเค สาเหตุอะไรครับที่เราต้องให้เขาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องการ คุณสมบัติของผู้สมัครครับ
ก็คือ ต้องการให้คณะกรรมการเลือกตั้ง ตรวจสอบตามหน้าที่ตามที่ท่าน ขาดคุณสมบัติหรือไม่เท่านั้นเองครับ